สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านนะครับมารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับประจำฤดูกาล 2025-2026 ครับคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็บอกแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับในส่วนของคู่นี้ครับก็ลงเตะจริงครับเวลาตี 2นะครับในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมครับก็สามารถรับชมผ่านช่องทางโมโนแม็กซ์ได้นะครับวันนี้ก็อยู่กับ Plern Zone ครับก็มาจำลองเป็นการแข่งขันผ่าน eFootball 2021 ครับ ตารางคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่ 3 นะครับในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ แข่ง8นัดมี 15 คะแนนครับส่วนของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยรั้งอันดับ 16 นะครับแข่ง 7 นัดมี 7 คะแนนครับ เดี๋ยวเรามารับชม line up ของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมกันครับ คาริเออร์กับจอร์แดนแอเดอร์สันครับก็ได้กลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งคู่เนี่ยเคยค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลด้วยเบรนท์ฟอร์ดครับ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าเป็นเดียโก้ซ้ายเป็น จาเด้ครับขวาเป็นออสตาล่าตัวรุกเป็นแดมการ์ดนะครับ มีจอร์แดนแอนเดอร์สันครับยืนคุมมิดฟิลด์ตัวกลางอยู่ครับ ทางฝั่งลิเวอร์พูลทีมเยือนครับ 4-2-1-3 หน้าเป้าเป็นอีซักครับซ้ายเป็นกักโปขวาซาร่าครับตัวรุกเป็นสปอตไลน์ครับตัวรับเป็นกาเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์ครับซ้ายเคอร์เคสขวาฟิมปง เซนเตอร์ฮาล์ฟโกนันเต้กับเวอร์จิลฟานไดส์ นัดที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะ แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา 1-2 ครับ เดี๋ยวเกมครึ่งแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับทางฝั่งเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดชุดขาวแดงบุกซ้ายไปขวาครับขี่รถกันก่อนครับลิเวอร์พูลชุดขาว แดมการ์ด ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ในลีกมา 3 เกมติดต่อกันนะครับซึ่งเป็น ฤดูกาลที่แย่ที่สุดนะครับ ใน 5 ปีหลังสุดของลิเวอร์พูลเลยครับ แล้วก็แพ้ 4 เกมติดต่อกันทุกรายการครับรวมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับเกมนี้จะเป็นเกมที่ 5 หรือเปล่าต้องมาดูกันครับซาร่าครับมาครับตรงนี้อีซักซัดลูกนี้โอ้โห เกือบไปครับ แม่อเล็กซานเดอร์อีซักครับวันนี้ได้สตาร์ตตัวจริง ก่อนทางฝั่งของเอติเก้ครับ พลิกมาลูกนี้สถิติการเจอกันนะครับของทั้ง2ทีม 5 เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลชนะรวดเลยครับเบรนท์ฟอร์ดนี่ไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ มาจังหวะนี้ครับโกนาเต้ กาเฟนแบดครับให้มาโกนาเต้ไหลมาที่อิซักครับ มาที่ฟันได แม็กลิสเตอร์ก็เกมแดงเดือดก็หัวแตกครับ เอาละครับจังหวะนี้
It's a wasted chance.
ฟานเดนเบิร์กให้มาที่ ชาเด้ครับซ้ายมาฮิกกี้ ฮิกกี้ขึ้นหลังมาที่จอร์แดนแฮนเดอร์สัน เบรนท์ฟอร์ดนี่
Always looked
ชนะแมนยูมา 3-1 นะครับ
Dealt with that really well.
ชนะในบ้านด้วย
Aimed towards the front then.
ต้องมาดูว่าจะล้มยักษ์อีกทีมนึงได้หรือเปล่าครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ในลีก3เกมติดนะครับโอ้ต้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ก็หลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการจัดตัวของเนสล็อตด้วยครับ
There's the ball in.
ก็แอบเสียดายฮูโก้เอกิติเก้ครับแหมฟอร์มดีต้นฤดูกาล ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแต่พออีซักฟิตสมบูรณ์ก็
Fence has got rid of that.
หลุดเป็นตัวสำรองไปเลยครับแหมก็น่าเสียดายเหมือนกันครับ ตำแหน่งทับกันด้วยครับ
But he's given the
ทางฝั่งเนสล็อตเนี่ยไม่ได้จับเอติเก้ไปเล่นปีกซ้ายนะครับเลือกใช้โคดี้กักโป
Are sending quite a clear message here.
แทน แล้ว ก็ฟอร์มซาร่าเนี่ย
We're better than you, and we're making sure you
ไม่เหมือน ฤดูกาลที่แล้วด้วยครับซาร่าก็ฟอร์ม drop ไปเยอะเลย
Plays it over to the
เนสล็อตก็ไม่กล้า
flank.
drop ด้วยครับจังหวะนี้ครับกากโป ไหลมาเคอร์เคส
It towards the left.
โยนมายิงลูกนี้โอ้โหอเล็กซานเดอร์อีซักครับ แม่เกือบไปครับจังหวะนี้ของลิเวอร์พูลครับเป็น
Generate that amount of activity in the box means it's
จังหวะ cross เข้ามาของเคอร์เคส
getting someone out.
แล้วเป็น อีซักนี่เข้ามา tap in โอ้โห เกือบไปครับจังหวะนี้ นี่ครับคอบบี้คาริเออร์ครับสามประตู สำรองของลิเวอร์พูลครับฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลนี้ก็ ต้องการลงเล่นอย่างต่อเนื่องครับย้ายมาเบรนท์ฟอร์ด
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
ฟันได ให้มาที่ สบอสไล
What are they trying to achieve? Well, it's obviously a move to push
ยกมาทางซ้ายเคอร์เคส
the opposition wide men back and
แม็กอลิส เตอร์ไหลมาครับเคอร์เคสจังหวะนี้เคอร์เคสโยดมากักโปพลิกเรายิงไม่ได้ครับ
give them more to think about. Hoist it clear.
ต้องมาดูกันครับ
And they've got it back as soon as they got it.
ตอนนี้ ภูมี 15 คะแนนครับ
Van Dijk.
อันดับ ต่ำกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอันดับ 4-8 เนี่ยห่างแค่2คะแนนนะครับ
Now the ball's come loose and the chase is on.
โอ้ถ้าลิเวอร์พูลแพ้ เกมนี้แล้ว ทีมที่เหลือเนี่ยมีชนะเนี่ยก็ลิเวอร์พูลจะตก หลุดจาก top four ไปเลยครับ ก็ต้องดูกันครับว่า ครับมาทางหวะนี้ต่อครับอ้าวอีซักได้บอล ปาดเข้ามา แล้วหาช่องเปิดแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสปอร์ตสไลด์ครับยิงขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูล 1-0 นาที 22 ครับเป็น assist ของอเล็กซานเดอร์อีซักด้วยครับ แล้วลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วครับมา
High quality goal, lovely first touch,
ดูครับ จังหวะอีซักไม่ยิงเองแล้วจ่ายตัดเข้าใน
sumptuous celebration.
นี่ครับแล้วยิงจับ1จังหวะซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับ 1-0 ขึ้นนำจนได้ครับลิเวอร์พูลหลังจากที่ทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องครับช่วง 20 นาทีแรก ก็ต้องมาดูว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะแก้เกมยังไงครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยังไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ
Liverpool take the lead.
เบรนฟอร์ดนี่อาจจะโดนลิเวอร์พู
There's plenty of work left in this one, Peter, but
ล ยำได้ ครับ 4 เกมนี่ไม่ชนะใครเลย ครับ
the job is over.
อาจจะมาลงที่เบรนฟอร์ดก็ได้ครับซาร่า ให้มาที่ฟริมปงครับฟริมปงไหลมา ก็แฟนๆลิเวอร์พูลก็บอกอย่าให้มีครั้งที่ 5 ครับ เอ้าซาร่าเปิดมาลูกนี้กากโปโคเอ้าบอลมันหล่นมาครับ ก็จะได้ครับมาที่ออสตาร่า จอร์แดนแฮเดอร์สัน ไหลมาทางซ้าย ฮิกกี้ มาที่ชาเด้ตรงกลางมีเพื่อนเติมอยู่แดมการ์ด เอ้าเจอมาลุกเสียบอล
McAllister
เป็นอเล็ก ซิสแม็กลิสเตอร์ไหลมาโอ้โห
well to intervene and danger.
โดนหน้าครับแม่ออสตาร่าเก็บได้ให้มาที่เจียโก้ ออสตาร่าให้มา จามายุก จ่ายมาที่แดมการ์ดช้าแล้วจังหวะสุดท้ายนี่เป็น กาเฟนแบกแย่งคืนมาได้ครับ ลิเวอร์พูลตั้งเกมมาใหม่ ออกขวามาครับโกนาเต้ ยกมาแรงเกินไปครับ ไปเข้าทางของเบรนฟอร์ด ฮิกกี้ออกมาทางซ้ายแล้วไหลทะลุช่องมาไม่ถึงแดมการ์ดครับ
Away from immediate
มาดาเวลลี่ครับไปขึ้นมา ที่เราก็โดน2ประตูครับแต่ว่าเป็น2ประตูที่รับยากอยู่ครับ มาครับกักโปเคอร์เคสหาช่องโอ้โหแล้วหลุดครับแม่โคดี้กักโปปั่นโค้งลูกนี้ super save แล้วซาร่ายังไงโอ้โหไม่ซ้ำเปิดมาลูกนี้มงทิ้งออกไป โอ้เมื่อสักครู่นี้ซาร่าไม่ยิงซ้ำเข้าไปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเท้าขวาหรือเปล่าครับแม่ ฟานเดนเบิร์กครับให้มาที่จอร์แดนแฮเดอร์สันโอ้บุกอยู่ฝ่ายเดียวครับลิเวอร์พูลครับ
Very well to intervene.
โอกาสยิงเนี่ยมีอยู่ทีมเดียวเลยครับแม่ มาแล้วครับกากโปอีซักพลิกยิงโอ้โหไม่ได้ครับติดคอลิน นาธานคอลินแย่งไว้ได้แล้วเป็นเดียโก้ครับมาแล้วครับโอ้โหจับบอลลั่นไปหน่อย ชาเด้ ทางซ้ายมีฮิกกี้อดัมฮิกกี้ครับยกมาจะได้ผ่านโกนาเต้แล้วอ้าวครับเป็นเตะมุม ครั้งแรกของเบรนท์ฟอร์ดครับครับลูกนี้จอร์แดนเฮเดอร์สันครับ จะโยนเข้ามาด้านใน มาลุ้นกันครับกองหลังของเบรนฟอร์ดโขกมาโอ้โหไม่ได้ครับฮิกกี้ได้บอล จังหวะนี้หาช่องปาดมาดีอาโกยิงโอ้ยโดนเตะร่วมไปครับสินไม่ว่าอะไรด้วยครับแล้วเป็นลิเวอร์พูลได้สวนมาแล้วครับ2-2ไหลมาแล้วโคดี้กากโปหลุดแล้วครับจังหวะนี้กากโปซัดโอ้โห หลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายครับโอ้โหรีบยิงเกินไปครับกากโปครับ
Come off on this occasion.
แม่วิ่งต่ออีกหน่อยก็ได้ครับดูครับ
Tweak.
โอ้โหดูครับดูยิงโอ้โหหลุดไปเยอะเลยครับ โอ้โหเสียดายครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วด้วยครับ 3 นาทีครับครึ่งแรก กำลังจะหมดลงแล้วครับ นาธานคอลลินให้มาที่ยามารุกครับ คอลลิน ค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาครับ ให้มาทางขวา กาจอเด้
Get it forward.
ติดฟันไดส์ครับแหมฟันไดนี่ รูปร่างสูงใหญ่มากๆครับผ่านฟันไดนี่ยากจริงครับ
Gravenberch.
ต้องเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วค่อนข้างสูงนิดนึง
Dijk.
ฟันไดส์เอ้าฟันไดเตะพลาดครับแหมยังมีแม็กลิสเตอร์ช่วยได้
Better of his opposite number.
แล้วผู้ตัดสินก็
Goes
ดูเวลาแล้วครับ เอ้ายังให้บุกอีกหนึ่งครั้งครับ เอ้าอีซักเอาซัดเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห ก่อนหมดเวลาครับ บวกเพิ่มอีก1ประตูครับจากอเล็กซานเดอร์อีซักครับประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษในสีเสื้อของลิเวอร์พูลครับ
Under pressure.
โอ้ยิงเหมือนไม่มีอะไรครับแต่บอลมันฮุกเข้าเสาไกลเข้าไปเลยครับดู
Where they were, somehow he's worked the score
จังหวะนี้ครับนี่ ครับ โอ้โห แม่นจริงครับ
seem on. It's really
ไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าทางมันได้เลยครับจังหวะนี้อย่าดูอีกครั้งหนึ่งจากด้านหลังนะครับ ด้านนี้จะเห็นชัดกว่าครับนี่ครับจังหวะ เปิดหลังเท้าแล้วซัดลูกนี้ครับโอ้โหบอลมันฮุกลงครับแม่แล้วเสียบเสาเข้าไปเลยครับลิเวอร์พูลหนีห่างเป็น 2-0 ครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับ แล้วสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับด้วยสกอร์2-0ครับ ประตูจากโซบอสไลกับอเล็กซานเดอร์อิซักครับทำให้ลิเวอร์พูลออกนำไปก่อน 2-0 ในครึ่งแรกครับนี่ครับโอกาสยิง 6 ครั้งนะครับกรอบ 3 เป็น 2 ประตูนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ยังไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวครับ ไปดูเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ลิเวอร์พูลต้องการ 3 คะแนนนะครับเพื่อ
The second half gets underway.
เรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาครับ
Well, this half
แล้วก็มาอยู่ในโมเมนตัมที่ลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับ
leveling the score is easier said than done, but that would be the target. Get
หนีจากฝูงก็เป็นอาร์เซนอลครับ
Use that momentum to go again.
ก็ 19 คะแนนแล้วครับ หนีลิเวอร์พูลไป 4 แต้มแล้ว อันดับ 2 เป็นแมนซิตี้ครับ 16 คะแนน
It's a long pass.
แต่คะแนนก็ไล่เลี่ยกันมากครับ
Accurate.
มาครับ เอ้าเดียโก้ขนาดแมนยูไนเต็ดเนี่ย เอ้ายิงเลยครับ อยู่อันดับที่ 9 เนี่ยยังมี 13 คะแนนเลยนะครับ ถือว่าไม่ต่างกันมากครับ อันดับ 1 อันดับ 4-9 เนี่ยครับ ก็คะแนนเนี่ยห่างแค่ 2-3 แต้มเท่านั้นเอง
Drives it forward.
ใครพลาดนี่คือร่วงเลยนะครับ ถือว่าฤดูกาลนี้เนี่ยค่อนข้างสนุกครับ
Jatko gets it out to the wing.
มีทีมให้ลุ้นกันเยอะมากครับ
Nice touch.
อันดับ 1-10 เนี่ยลุ้นกันได้หมดเลยครับ เฟรมปงครับให้มาสบอสไล สบอสไลหาช่องแล้วปาดเข้ามากักโปพลิกแล้วยิงลูกนี้ โอ้โห super save ครับ เคลียร์เซฟได้ แล้วรีบเคลียร์กันออกมาก่อนครับเบรนฟอร์ด ทำการออกบอลเร็วครับเดมลุก ตูนทางด้านบนขึ้นมาแล้วครับออสตาล่าทันหรือเปล่าลูกนี้ยังทันอยู่ครับ ออสตาล่าให้มาที่แดมการ์ดแดมการ์ดเจอกับฟันไดเปิดมาติดบล็อกลูกนี้ครับเป็นเตะมุมของเบรนฟอร์ดครับครึ่งหลังลูกแรกด้วย จอร์แดนแฮร์ริสันให้มา กายโอเด้ จอร์แดนแฮนเดอร์สันเปิดมาแบบปิ้นๆครับลูกนี้ฮิกกี้ จะมาลุกครับ แหมหาช่องไม่ได้ครับลิเวอร์พูลนี่ยิงกันเต็มเลยครับ ชาเด้ ให้มาที่แดมการ์ด
Set the right tone
เอาแล้วเสียบอลอ้าวฟาวด้วยครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดครับ จะได้ฟรีคิก ลุ้นทำประตูลูกนี้ครับ เป็นแดมการ์ดบัง ตัวใหญ่กว่าด้วยไปผลักนิดนึงครับ ฟรีคิกของเบรนท์ฟอร์ดครับ บอลอยู่ที่จอร์แดนแฮนเดอร์สันครับจะยิงเลยหรือเปล่าสัดเองลูกนี้ฉลับครับแม่
It was a sterling effort,
บอลเปลี่ยนทางแต่เบาเกินไปครับ
target. It was
มาได้วิลลี่สครับเซฟได้
Gravenberch.
เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยส่งเจนเซ่นลงมาครับ กาเฟนแบกให้มาที่ฟันได
Van Dijk.
แม็กอลิสเตอร์เจนเซ่นก็ลงมาเป็น
And it's Salah.
ตัวลุกเลยเอ้าจังหวะนี้โซบอสไลซัดไกลลูกนี้ไปติดบล็อกครับออสตาล่ามงมา
Szoboszlai really got caught
มิเกลจันเซ่นเอ้าจังหวะนี้ครับหลุดแล้วครับชาเด้โอ้โหกระชากแรงเกินครับแม่บอลมันไปเข้าทางฟิมปงครับ นี่ครับบอลบุกของเบรนท์ฟอร์ดก็ ยังทำอะไรไม่ได้ครับอ้าวจังหวะนี้ครับเป็นลูกเตะมุมของเบรนท์ฟอร์ดครับแม่มงผิดเหลี่ยมนิดนึงครับ
The changes then.
เลเวสพอตเตอร์ครับลงมาแทนแดมการ์ด เปิดเข้ามาโขกลูกนี้มันไม่ถึงครับฮิกกี้คืนมา ให้มาที่จอร์แดนแฮนเดอร์สัน จอร์แดนแฮนเดอร์สันครับ ฝั่งบอลดีครับจอร์แดนแฮนเดอร์สัน
Plenty waiting in the middle.
หาช่องลูกนี้ล็อกสวยแต่ไม่ได้ครับแล้วเป็นอีซักครับ1-3อีซัก1-3กระชากไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห กากโปออกซ้ายครับเคอร์เคส ไหลคืนมา ซาร่า โซสไลกากโปอีซักหญิงอุ้ยแม่ โดนแย่ขาไปก่อนครับแม่ยิงไม่โดนลูกนี้ ชาเด้เอาละครับอุ้ยยังไงครับโดนครับโอ้โหโดน ตัวรอดไปได้ครับแม่ โอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้เบรนท์ฟอร์ด แล้วมาแล้วครับแอเดอร์สัน เปิดมาติดโซบสไลด์อีกครับโอ้โห โชคไม่เข้าข้างด้วยครับฟลิมปงได้บอล20 นาทีสุดท้ายครับ ลิเวอร์พูลนำอยู่2-0ครับ ให้มาฟลิมปงโอ้โห เบรนท์ฟอร์ดก็ หลังจากที่ชนะแมนยูมานี่ก็ คะแนนลูดเลยครับแพ้รัว หลังอันดับ16ไปเลยครับมาแล้วครับดาซินวา เปลี่ยนลงมาแล้วครับเอาเคียซ่าลงมาครับแทนกาโปด้วยลิเวอร์พูลครับ แล้วครับโมเมดซาร่า ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห3-0ครับ ยิงด้วยขวาลูกไฟครับโมเมดซาร่าโอ้โหไม่มีใครแย่งเลยครับลูกนี้ โอ้หนีตัวประกบกันหมดเลยครับไปปิดอีซักไปปิดกักโปกันหมดครับโอ้โหแล้วซาร่าซัดกลางประตูเลยหายเลยครับ โอ้โหน่าจะไม่พลาด3คะแนนครับลิเวอร์พูลเกมนี้โอ้บุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ3-0ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านไปแล้วครับนี่ครับตรงกลางมันโล่งจริงครับโอ้นี่ครับ โอ้โหตัวล่างนี่ไม่ไล่ครับ น่าจะเป็น ฟานเดนเบิร์กนะครับจังหวะนี้นี่ครับยืนห่างซาร่าเกินไปครับโอ้ตรงกลางมีช่องคาริเออร์ก็ไม่ไหวครับโอ้โหยิงแรงมากครับ ลูกนี้ทำประตูได้อีกครั้งนึงครับซาร่านี่หลังจากที่ทำประตูไม่ได้นี่โอ้นานมากๆครับ คอลิน
This is becoming a stroll.
อีซักประตูแรกส่วน ซาร่านี่ ไม่ได้ทำประตูนานมากครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีของลิเวอร์พูลครับ
Too strong for his opponent.
ชนะเกมนี้เนี่ยก็จะมีเพิ่มเป็น 18 แต้มครับ จะขึ้นไปอยู่ที่ 2 ชั่วคราวเอริเก้ครับลงมาแทนอีซักครับ ก็ช่วง 15 นาทีสุดท้ายครับดาซินวาให้มา บังบอลลูกนี้ฮิกกี้ มาที่เลวิสพอตเตอร์ จอร์แดนแฮนเดอร์สันครับให้มา เลวิสพอตเตอร์ออกซ้าย ก็จบเกมนี้ก็จะขึ้นไปเป็นที่ 2 ชั่วคราวก่อนครับ ก็รอดูผลคู่ของแมนซิตี้อีกทีมาครับโยนยาวมาโอ้โหบอลออกข้างไปเลยครับ บุกอยู่ฝ่ายเดียวจริงๆครับ มาได้ฟิลลี่แทบจะไม่ได้เซฟเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สบายหน่อยครับของ ลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้พาเลซแพ้เชลซีแล้วก็แพ้แมนยูครับ ในพรีเมียร์ลีก3เกมติดก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีขึ้นครับ พาเลซก็ทำผลได้ดีครับเชลซีก็ดีส่วนแมนยูไนเต็ดก็ดีขึ้นครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ชนะแดงเดือดมานานมากๆครับ ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้แพ้แมนยูมานานมากๆแต่ว่าฟอร์มลิเวอร์พูลยังไม่คงที่ครับ เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจได้อย่างดีครับ มาแล้วครับทันหรือเปล่าไม่ทันเอ้าทันด้วยครับเอลลี่โยกมาลูกนี้โอ้โห บอลมันโค้งออกหลังไปครับ เหลือเวลาไม่ถึง10นาทีเลยครับเบรนท์ฟอร์ดตามหลังอยู่0-3เอาแล้วซาร่าไปแย่งมาได้โอ้โหดูครับล้วนไปหมดเลยครับกองหลังเบรนท์ฟอร์ด นี่ครับจ่ายมาขาดขาดเกินเกินแล้วโดนแย่งคืนอีกแล้วครับ แล้วทางซ้ายนี่ว่างเกินแล้วเคียซ่ามาเอกิติเก้ซัดลูกนี้โอ้โห เกือบได้ประตูที่4ครับแม่ ฮูโก้เอกิติเก้ครับ ยิงออกไปครับจังหวะนี้นี่ครับเป็นเคียซ่าครับเคียซ่ายิงเองก็ได้ครับแม่แต่เลือกให้เพื่อนครับยิงออกโอ้โหนิดเดียวนั่นเองครับ แม่เกือบเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลย ก็เป็นตัวสำรองหลายต่อหลายเกมเลยครับเอกิติเก้ก็เลยขาดความมั่นใจไปเยอะเลยครับ และสล็อตเลือกอีซักเป็นหน้าเป้านะครับแล้วครับทางซ้ายดาซินวาหาช่อง เอาล้มไปแล้วครับฮิกกี้เจอกับฟริมปงครับ นาทีสุดท้ายครับเจนเซ่นล็อกมาตรงกลาง มาที่ฮิกกี้ ดาซินวา คลอสมาลูกนี้ชกออกไป เกียซ่าแปะมาฟริมปงครับ ทดเจ็บ3นาทีครับลิเวอร์พูล
Extra minutes.
มาอีกแล้วครับติดเครื่องมาแล้วฟอเรนเวียสแทงมาโมฮัมเหม็ดซาร่าซัดลูกนี้โอ้โหหายครับหายไปไหนครับบอลออกไปเฉยเลยครับ โอ้โหดูครับ ซาร่ายิงด้วยขวาอีกแล้วเกมนี้ครับแม่ ดูครับ บอลมันต้องยิงขวาครับมันเป็นแกนบังคับครับแม่ เอี้ยวซ้ายไม่ได้ครับ โหเกือบได้ประตูที่4หลายต่อหลายครั้งครับลิเวอร์พูลนี่ทำไม่ได้ครับ
Jensen.
โยนมาลูกนี้ดาซินว่า
Looks to get on the
ไหลมาที่ฮิกกี้ ยกมาโขกมาโอ้โหไม่มีใครเติมครับแล้วสินมองนาฬิกาแล้วครับแล้วก็เป่าจบเกมครับเป็นลิเวอร์พูลครับบุกมาเอาชนะ ทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดมาได้ 3-0 ครับประตูจากสโบสลาอีซักแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าครับทำให้ลิเวอร์พูลเก็บ3คะแนนได้สำเร็จครับ
The result,
หลังจากที่แพ้ในลีกมาถึง3เกมติด
entailed. This was much
เดี๋ยวเรามาดูโอกาสยิงกันครับทางฝั่งลิเวอร์พูลครับโอกาสยิง 11 ครั้งเข้ากรอบ 6 เป็น 3 ประตูครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับยิง 2 เข้ากรอบ 2 เบรนท์ฟอร์ดในครึ่งหลังในครองเกมแล้วก็ แอสซิสต์จ่ายบอลได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าโอกาสยิงก็ยังไม่มีครับจบเกมก็เป็นลิเวอร์พูลชนะไป 3-0 ครับ man of the match เป็นอีซักนะครับคว้าไป 8.5 เรตติ้งครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยบนโซนในการพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ